วันนี้นะคะเราอยู่กับรถหรูแรงเร็วนะคะกับคันนี้เลย Mercedes-Benz E สามร้อย Bluetec Hybrid คันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะคะ ออปชั่นจัดเต็มแน่นอน และก็สภาพโดยรวมเนี่ยสวยแจ่มนางฟ้าสุดๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าคันนี้เนี่ยมีออปชั่นอะไรมาบ้างนะคะ และมีตรงไหนน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ และนี่คือ Mercedes-Benz E สามร้อย Bluetec Hybrid นะคะ ดีไซน์สปอร์ตโฉบเฉี่ยวสุดๆ เดี๋ยวเรามาไล่กันทีละจุดเลยนะคะ ว่าสภาพภายนอกเนี่ยเป็นยังไง เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะ ไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Intelligent Light นะคะ เป็นไฟมาตรฐานจากทาง Mercedes-Benz เลยนะคะ ซึ่งด้านในโคมเนี่ยเขาก็จะให้เป็น Daytime Running Light มาให้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเวลาเราขับขี่ในตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนนะคะ มันก็จะวิ่งเป็นเส้นสายสวยงามมาก โคมไฟนะไม่มีเหลือง ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวนะ ยังใสยังสวยเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้กระจังหน้านะออกแบบมาหรูเป็นโครเมียมแบบสามชั้นนะ พร้อมกับสัญลักษณ์ Mercedes-Benz แบบดาวลอยนะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยเท่ดูดีนะ มีกล้องหน้ามาให้แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ทั้งหมดถึง สี่ จุดนะคะ นี่คือแค่ด้านหน้านะคะ ยังเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านข้างเลยค่ะ สีตัวรมโดยรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวย สีไม่มีซีด ไม่มีโทรมนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเนี่ยมาเป็นเจ้าของไม่ต้องไปเก็บงานเพิ่มเลย เพราะว่าทางเราเนี่ยมีทีมงานที่จัดการตรงนี้ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าเนี้ยบประทับใจแน่นอน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะคะ ล้อคันนี้นะคะ ได้เป็นยาง Run Flat สองสี่ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ดอกยางเนี่ยยังหนายังใช้งานได้ดีนะคะ ถัดมาค่ะข้างบนเป็นกระจกปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี สวยงามนะคะ ตรงนี้ดีไซน์เส้นขอบสวยคมยังชัดเหมือนเดิม ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายเป็นไฟ แอล อี ดี Fiber Optic นะคะ สัญลักษณ์รุ่นยี่ห้อยังอยู่เหมือนเดิม ไม่มีถอดไม่มีแกะนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้ มี park sensor กะระยะมาให้ถึง สี่ จุดนะ ตรงนี้บอกเลยว่ารองรับความปลอดภัยได้ดีเลย ในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระนะคะ กว้างมาก สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆอ่ะได้ถึง สอง ใบเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะเก็บได้นิดเดียวนะคะ ตรงนี้เนี่ยเก็บของได้เยอะจุใจตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นสายเก็บแน่นอนนะคะ และนี่คือสภาพโดยรวมนะคะของภายนอก เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะว้าวแจ่มขนาดไหน เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของภายในนะ คันนี้เนี่ยจะได้เป็นหนังแท้ทั้งคันนะคะ แล้วก็คุมโทนเป็นสีดำนะคะ ตั้งแต่คอนโซลหน้านะ เพดานแล้วก็เบาะ เบาะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะ รุ่น E สามร้อย เนี่ยเขาจะให้เป็นเบาะหนังรุ่นพิเศษของเขานะ พื้นผิวเนี่ยก็จะนุ่มสบายนะคะ แล้วก็สภาพโดยรวมนะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยงานะคะ เบาะหลังเนี่ยก็ยังสภาพดีอยู่ ยังตึงอยู่นะคะ เหมือนไม่เคยได้รับการสัมผัสมาเลยนะคะ แล้วก็ออปชันของเบาะนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับ Memory Seat ถึง สาม ตำแหน่ง ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย มัลติฟังก์ชัน ควบคุมเครื่องเสียงได้ รับสายวางสายได้ในตัวเลยนะคะ เกียร์คันนี้ไม่ได้อยู่ตรงกลางนะ จะอยู่หลังพวงมาลัยนะคะ ใกล้มือขึ้นสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ แล้วก็มี Paddle Shift มาให้ด้วย ในส่วนของคอนโซลนะคะ ก็จะให้มาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์หรูหรา พรีเมียมตามสไตล์ Mercedes-Benz เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงกลางเป็นสีเงาดำนะ ลายไม้ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ สภาพดี สภาพดีมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เขามีนาฬิกามาให้นะ เป็นแบบเข็มออกคลาสสิกคลาสสิกหน่อยๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของออปชันเนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็มนะคะ ตรงนี้มีจอขนาด แปด นิ้วนะคะ เครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะคะ รองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้ครบครันเลยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างค่ะ ตรงนี้เป็นระบบควบคุมความเย็นนะ แอร์เป็นแอร์ออโต้ปรับได้ซ้ายขวา ช่องเก็บของอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ใช้งานได้ปกติ สวิตช์นะคะ ควบคุมตรงหน้าจอก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ตรงนี้คอนโซลกลางก็เป็นลายไม้ตัดโครเมียมเหมือนกันสภาพดีนะคะ เพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลได้ดีมาก ที่พักแขนค่ะ ใหญ่ วางแขนได้สบายเลยนะ เปิดออกมาก็มีช่องเก็บของให้ด้วยนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยมีช่อง ยู เอส บี ให้อีกหนึ่งช่องด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ที่บังแดดมีกระจกมาให้พร้อมไฟนะสำหรับสาวๆเนี่ยที่ชอบแต่งหน้านะคะ บอกเลยว่าเห็นความสวยทุกอนูแน่นอนนะคะ เพราะว่ากระจกเนี่ยมาใหญ่มากนะคะ มีให้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ไฟส่องแผนที่นะคะ ใช้งานได้ปกตินะ ตรงนี้ก็สภาพโดยรวมของภายในนะคะ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบสภาพดีนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะ เพราะราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท ขอย้ำอีกทีนะคะ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท สวยสภาพดี ออปชั่น ทุกอย่างครบครันพร้อมใช้งาน ซื้อไปไม่อายใครแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเครื่องยนต์ของ E สามร้อย Bluetec Hybrid กันบ้างดีกว่านะคะ ว่ามีสภาพเป็นยังไงนะ คันนี้นะใช้เครื่องยนต์ดีเซลไฮบริด สองจุดสอง ลิตร สองร้อยสี่ แรงม้านะคะ แรงประหยัดขับสนุกแน่นอน และ Mercedes-Benz เนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยเขาดีจริงๆนะคะ และประหยัดจริงๆด้วย สภาพของเครื่องยนต์นะคะ อุปกรณ์ต่างๆเดิมจากโรงงานเลยนะ เครื่องยนต์แห้งๆ ไม่มีเยิ้มเลย สติกเกอร์มอกของเดิมโรงงานอยู่ครบหมด แก้มฝั่งซ้ายพวกนี้ก็เดิมหมด น็อตฝากระโปรงเดิมไม่มีขยับ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานไม่มีร่องรอยของชั้นสีเลย และนี่คือสภาพห้องเครื่องของเจ้า E สามร้อย นะคะ เป็นไงฮะ สวยสมบูรณ์แบบทุกสัดส่วนจริงๆนะคะ สวยจริงไม่สวยทิพย์ไม่จกตาแน่นอน และถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเนี่ยกำลังมองหาอยู่นะ มาดูรถสภาพจริงๆเนี่ยบอกเลยว่าประทับใจสุดๆนะคะและนี่คือ Mercedes-Benz นะคะ E สามร้อย Bluetec Hybrid ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท ขอย้ำอีกทีนะฮะ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท ประวัติคันนี้ดีมากไม่มีพลิกชน น้ำท่วม แน่นอนรับประกันนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเนี่ยซื้อไป เรามีประกันเครื่องเกียร์ให้อีก สอง ปีด้วย และถ้าเกิดสนใจอยากจะมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันนะคะ หรืออยากจะโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม สอง สาม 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 รถสวยสภาพดีขนาดนี้ อย่าพลาดที่จะเป็นเจ้าของกันค่ะ